สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอีสานแดนเหนือสิพามาทำบุญมาเที่ยวเด้อครับ วัดเขาควายแก้ว โอ้ย อันนี้หนุ่มอีสานแดนเหนือบ่เคยมาจักเทื่อดอกครับ เข้ามาเพิ่นก็สิให้เฮาบูชาเนาะครับเนาะ ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปสักการะบูชาเจดีย์เนาะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุนิ้วเล็กข้างขวาของพระพุทธเจ้าเนาะครับเนาะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามฮอดท้ายคลิปเด้อครับเด้อ หนุ่มอีสานแดนเหนือสิพาไปเบิ่งถ้ำแมงสี่หูห้าตา รับรองบ่เคยเห็นแน่นอน ฮอดจุดนี้ก็สิเป็นคลองใหญ่เนาะครับเนาะ หนุ่มอีสานแดนเหนือก็บ่พลาดครับ ใส่โป่ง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 เพื่อความสิริมงคลครับผม ด้านนี้ก็สิเป็นด้านหลังของพระธาตุเนาะครับ งดงามขนาดเลย อยู่ข้างพระธาตุก็สิมีแมงสี่หูห้าตาเนาะครับ แต่ว่าพื้นที่อาจจะแคบจักหน่อยครับ ก็สามารถทำบุญซื้อถ่านที่เป็นก้อนเนาะครับเนาะ ถวายเพิ่นก็ได้ แมงสี่หูห้าตาเพิ่นเชื่อว่ากินถ่านเป็นพลังงานเนาะครับ ถ่ายออกมาเป็นทองว่าซั่น แมงสี่หูห้าตาที่เฮาเห็นกันอยู่นั่น เพิ่นเป็นพระอินทร์เนาะครับ ตามที่ผมได้อ่านนั่นละ ตอนนี้แม่เฒ่าเพิ่นกำลังคีบถ่านใส่ให้แมงสี่หูห้าตาได้กินอยู่เด้อครับ เชื่อว่าเป็นการต่อโชคต่อชะตาเนาะครับเนาะ ยายหลงศรีเพิ่นก็หยอดใส่ตู้บริจาคล่ะครับ เพิ่นก็มาทำบุญนำกันนี่ละ เอื้อยกับน้องเพิ่น อุ้ย ตาฮักเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิย่างมาต่อก็สิเป็นเจดีย์ครับ ข้างเจดีย์ก็สิมีรูปปั้นแมงสี่หูห้าตาโตบักใหญ่พุ้นล่ะครับ อุ้ย วิวก็งามอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ด้านในอุโบสถเนาะครับ ก็สิมีพระองค์บักใหญ่ตระการตาครับ ข้างอุโบสถก็สิมีรูปปั้นแมงสี่หูห้าตา อีกจุดหนึ่งเนาะครับ ให้เฮาสามารถทำบุญได้คือกันครับผม มาถึงจุดสำคัญถ้ำแมงสี่หูห้าตาครับ ไปกันเลยครับผม พุ้นละ ทางใต้พุ้นละครับ ย่างลงไปบันไดเป็นร้อยขั้นพุ้นละ ไกลเติบอยู่ ไปกันเลยครับ
สูงๆ แม่
ทางลงไปก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม ประดับด้วยดอกไม้ปลอมเนาะครับเนาะ ทางลงก็ค่อนข้างที่จะลื่นแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่บักน้อยๆ ก็ย่างซ่าๆ ครับ <laughs> นี่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่างก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กลงไป เพิ่นก็อยากเห็นว่าซั่น ถ้ำมันเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันนะสู
พี่น้อง ทางเห็นนี่ว่ะ
พอมาฮอดแล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นี่ล่ะครับ เฮาก็สามารถซื้อถ่านซื้อธูปซื้อเทียนนะครับ บูชาได้เด้อครับผม จุดนี้คนบ่ค่อยฮู้เด้อครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมาลำบากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งถ้ำแมงสี่หูห้าตาเนาะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่ามันลงไปได้แค่หน่อยเดียวเด้อครับผม เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะลื่น เฮามองไปดำๆ เป็นถ่านเด้อครับผม คนที่บ่ฮู้เรื่องเขาเจ้าโยนถ่านเข้าไปแหมครับ อู้ย จักอิหยังดอก ผมมองเข้าไปมันค่อนข้างที่จะมืด แสงมองผ่านได้นิดเดียวเนาะครับ มันก็สุดทางแล้ว ค่อนข้างที่จะลึกอยู่ผมว่าเด้ นี่ล่ะครับผมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะครับ ในตัวจังหวัดเชียงราย วัดดอยเขาควายแก้วว่าซั่นเด้อครับผม ผู้ใดมีจิตศรัทธาหรือว่าบ่ทันได้มากะ หนุ่มอีสานแดนเหนือแนะนำเด้อครับเด้อ มาร่วมทำบุญนำกัน สาธุ